สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องจะมาซอยผม อันนี้ผมก็ค่อนข้างจะอยากโศกแล้วยาวไม่ได้จะดีดไปหมดนะคะ เดี๋ยวดูหน้าหน่อยค่ะ นี่ค่ะคนสวยนะเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนโฉมใหม่นะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ ดูซอยๆก่อนช่วงนี้ก็ ยังไม่เต็มที่
ดูวันดี
ลูกค้ายังไม่เต็มยังไม่ค่อยมีงาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน เราจะค่อยๆซอยให้ออกมาทุยๆสวยๆกับหู เดี๋ยวกูปิดก่อนนี่เรามาซอยกันแล้วนะคะ เราก็จะติดกีบ ว่าผมอยากโศกซอยออกมาจะสวยแบบไหนนะคะ เราก็มาจัดให้เขายาวไม่ได้ตรงนี้ ยาวแล้วมันดีดไปหมด
ใช่ที่เยอะมากแล้วมันก็ไม่เป็นทรงอืม
กีบเป็นแบบไฮโซไปเลย ไม่ใช่ความตั้งใจของเจนาเนี่ยมันนานมาแล้วแล้วทีนี้พอเจนาอิ่มตัวแล้วไงกูก็เต็มที่เลยอ่ะมันก็ชอบแบบพวกนี้แหละ
ใช่นี่มันนานแล้ว เพราะ
อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คุณนายก็ดีขึ้นแล้วนะคะลูกอุปถัมภ์ค่ะ
<laughs> สาธุ
แต่ว่าแม่ก็ต้องทำตัวดีด้วยนะคะ
โอ้ยไม่ได้เล่นแล้ว
อืมเดี๋ยวไม่ดี
อืมไม่ดีแล้วสงสารลูก
เขาก็แย่ทุกคน เรื่อง
เศรษฐกิจอย่างเงี้ย
อืมนี่เราก็ข้างหลังนี่เราก็ตัดตรงเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่ ตรงนี้ตัดตรงเลยเพราะมันดีดนะ เดี๋ยวเราก็เอาแบบแบบไม่ต้องมีหางอะทุย เสยทุย ทุยนิดๆเพราะผมอยากโศกแต่ผมรอนสวยมากนะคะ ดูนะคะค่อยๆหยิบอย่างนี้นะคะทุกคน แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลายอย่าเพิ่งหนีกันนะ ช่วงนี้ก็ทำอาหารมั่งอะไรมั่ง เดี๋ยวไว้เต็มที่
ตอนแรกกะว่าจะเอาไว้จะไว้ยาวไง
เอาไว้ยาวก็ได้แต่ว่าเธอไม่เหมาะเพราะว่า เอาไว้สั้นตลอดพอยาวก็ดูกระเซาะกระเซอหน่อย
มันก็จะกระเซาะกระเซิงใช่
ก็ได้จะดูกระเซาะกระเซอเพราะเราไม่ชินไงเหมือนเจนาเนี่ยเจนาเนี่ย
เพราะเราไม่ชิน
ในชีวิตก็ไม่เคยดูอย่างนี้นะคะซอยให้ดูนะคะ ในชีวิตก็ไม่เคยถักเปียถักเปียแล้วตลกมากตลกปัญญาอ่อน มันคนมัน
นี่ถ้ากลับมาไว้ยาวมันก็จะฟูๆใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้ก็นั่น อันนี้ก็ลูกค้าประจำครับถ้าไป โดนที่ไหนมาเจ็บช้ำกลับมาก็จะมาซ่อมนี่นะคะ อันนี้ร้านซ่อมแซม ได้ทุกเรื่อง ช่างอาจจะดูอวบตอนนี้กำลังฟิตตัวไหม อันนี้ดูนะคะทุกคนนี่
อ๋อเราก็ต้องถ่ายแบบให้เขาเห็นเลยใช่ไหม
เราเห็นค่ะอันนี้เดี๋ยวจะดีไซน์คนนี้สวย ผมผมยักโศกเส้นเล็ก เราก็ตัดตั้งมืออย่างนี้นะคะนี่เพราะที่นี่เขาซอยที่ใดด้วยนะคะเนี่ย
ได้ค่ะจะได้สวย
ใดด้วยก็ได้เดี๋ยวเซ็ตให้ดูเพราะว่าส่วนมากเขาจะซอยแล้วก็กลับบ้านกัน เพราะว่าชาวบ้านเราเนอะแบบง่ายๆเขาไม่ได้ไปไหนเข้าสวนนอกจากมีงาน จะสวยกันทีอันนี้เราก็ตัดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว
มันดีดมากเลยอะเจ๊ทำยังไงจะไม่ให้มันดีด
อ๋อไม่ดีดนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติเราจะให้มันยาวกว่านี้นิดนึงไม่ต้องให้สั้นเกินเออ
ยาวกว่านี้ดีกว่านี้ก็ ต้องยืดอย่าง <laughs> ไว้มายืดกันไม่แพง
ต้องยืดเนี่ย เจ๊ไม่ต้องเอาออกเยอะนะเดี๋ยวมันจะดูบาง
ไม่ใช่ไว้การยกมือ
อืม
แหมเสียงก๊อปจะไม่ให้ตัดเลยก็ต้องไม่ต้องตัดเลยยกมาแล้วก็ซอยทิ้งไปเลยนะคะอันนี้หนึ่ง
โกนไปเลย เสียงช่าง
<laughs> จะตัดยังกลัวอยู่เนี่ย
อืม
จะสวยไม่ต้องกลัวไม่ทำร้ายลูกค้านี่พอตัดแล้วมันหลอนกันพอดีไม่ใช่พอยาวอย่างนี้ก็คอยมาเล็มอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
ก็
คอยมาเล็มไว้ให้มันดีดแค่นั้นแหละพอเนี่ยก็สวยเลยนะคะเนี่ยนี่ เห็นไหมคะดูทุยสวย นี้เราก็มากินด้านข้าง
ก็ช่างไม่ค่อยจะได้ว่า
อันนี้เสร็จแล้วก็เรามาเปิดเปิดข้างเลยใช่ไหมคะ
เปิดข้าง
เปิดข้างเลยดูกันนะ อันนี้เราก็หวีอย่างนี้ก่อนเลย นี่เลยค่ะ จอนเจินเอาไว้ไหมเนี่ยหน่อยๆไว้นิดๆพอเพราะว่าเขาไม่ชอบค่อนข้างจะเป็นสาวเห้า
ไม่ไม่ไว้ไว้นิดนึงก็พอ
ตัดไปนี่ก็ไม่รู้ใครจะเป็นผัวเป็นเมียนี่
อืม
ทรงเดียวกัน <laughs> สนุกเฮฮาค่ะ
อืม มันร้อนมันร้อน
อย่าไปซีเรียสซีเรียสมากเครียดแล้วไม่ดี นี่แหละ ถนัดใครถนัดมันนะแต่ที่นี่จะชอบแบบว่าเวลาเปิดปุ๊บเอามือจับเลยค่ะเราไม่ต้องสอยคุยคุย
อืม
เรา <laughs> สวยนะคะไม่ใช่พูดผิด เดี๋ยวจะไปแงบหูลูกค้าเขานี่เราตัดอย่างนี้เลยค่ะ นี่เราก็ติด นี่เดี๋ยวก็เก็บเลยเราเก็บอย่างนี้เลยเราไม่ต้องไปนั่นเยอะเห็นมาสวยเลยไหมคะเนี่ย ดีดหน่อยก็เก็บหน่อยแค่นี้ นึกนึกว่าจะเปิดจอนเปิดค่าไอ้นี่เลยเปิดปัตเตอร์เลียนเลย
อยากอยู่
ก็เปิดได้แต่เปิดว่ามันต้องเอาบ่อยค่ะเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นไงเหมือนเจนาเนี่ย
เออเนี่ยหนูอยากอยู่นะหนูอย่าถามว่าหนูไม่กล้าเหรอหนูกล้านะ
อืม จ้ามันก็ไม่เป็นไรทีนี้ว่ามันไม่สวยมันต้องเราแก่แล้วก่อน
อืม อ๋อ
อันนี้เรายัง เอาความงามไปนิดนึง ถ้าผมยาวอย่างเจนาได้นี่ลอนสวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะเห็นไหมเห็นไหมคะมีวอลลุ่มเนี่ยไม่ต้องใดเลยยังได้เลยสวยนะคะ อันนี้เราก็มันนี้หันนี้เลยเกียรตินั่นโอเค
อ๋อหมุนหมุนอ่ะพอดี
ช่างก็พอกับลูกค้า เดี๋ยวนี้หน้าใสอะ นี่จะหน้าก็ดีป่ะนี่หน้าสว่างป่ะ
ก็ไม่ค่อยได้ อืม
ใช้สบู่
นี่ก็สบู่
ธรรมดา สบู่ธรรมดาเนี่ยก้อนร้อยห้าสิบ
นี่สบู่ นี่ก้อนละร้อยพิงเพียว
ก้อนร้อยห้าสิบเลย
เดี๋ยวนี้ต้องไปซื้อที่นัดสบู่หมด
ที่น่ะโหมีเทนัสเหรอ
อืม
อันนี้สั่งใช้ยังไม่หมดสองก้อนเราค่อยไม่ค่อยใช้ใช้นิดๆไม่ได้ใช้เยอะ อันนี้เราก็เปิดเลยนะคะทุกคนก็คุยกันมั่งทำกันมั่งค่ะอย่าไปซีเรียสมาก ไอ้วิดนี่เราก็ต้องไอ้นี่ก่อนร่าเริงหน่อยอย่าไปซีเรียส
อืมยิ่งกลัวมันก็ยิ่งมา อืม
<laughs> อันนี้ก็ปาดเลยค่ะคุณน้องวิวไม่เห็นมายืดผมบ้างเลย อันนี้ก็ปาดเลยนะคะนี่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  อันนี้ถ้านั่นเสร็จเราก็เก็บงี้เลย เห็นไหมคะ ซอยกันเองก็ได้พี่ป้านะอาซอยให้แม่ก็ได้ ให้น้าก็ได้ตรงนี้ ได้ทุกรุ่นค่ะ ต้องก็วัยรุ่นยันมีอายุนะคะ จะมาโกกที่นี่ก็ได้นะไร้สารนะใช้น้ำเราไม่ใช้สารเคมีนะคะมีทุกอย่างตอนนี้ค่ะ จัดเต็มจัดใหญ่ โอเค ผมดูค่อนข้างจะหนาในข้างๆหูเนาะแต่ก่อนไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้ทำไมผมเยอะ สระผมอะไร
อืม Head and Shoulder แล้วก็ใช้
อ๋อ เห็นไหมนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
ทรีทเมนต์
เซ็ตด้วยปะเนี่ย ได้หน่อยไม่ต้องมั้งสวย
เด็กว่าไม่ต้องแดกก็ไม่ต้องแดก
มันมันสวยใช่ไหมล่ะลอนดีใช่ไหมผมไม่ต้องอะไรมากๆเลยเขามีวอลลุ่มอยู่แล้วสวยนะคะ
เออ
ลูกก็ไม่ไม่ปิดกั้นนะว่าแม่ช่วงนี้แม่ก็ชอบอะไร ตามใจแต่เรื่องส่วนมากจะเป็นเรื่องน้ำยา เรื่องได้ตังค์นะ
อืม
อ่ะมาเลเซีย ต่อผมนี่ก็พวกกระจองไว้แล้วแฟนผม
ถ้าไม่งั้นมันกระเซาะกระเซิงมันไม่เป็นทรงไง
เออพอต้องเวลายาวนี่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยพอยาวนี่ต้องมาซอยละเล็มไปปลายนิดนึงอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะอันนี้ข้างหลังก็สวยนะคะนี่เดี๋ยวก่อน
อืม
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะมีปัญหาอะไรคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถูกใจไหม
ตกใจ
ทำไมมึงจะแดกกูเลย
เก่งอะ